ห้า วิธีดูแลผิวฝ้ารับมือกับฝุ่น PM สองจุดห้า ช่วงนี้ฝุ่น PM สองจุดห้า หนาแบบสุดๆเลยนะคะ บางทีเราก็มองไปไม่รู้ว่าฝุ่นหรือควันหรือหมอกกันแน่ แต่แบบนี้ล่ะค่ะ อันตรายต่อผิวยิ่งนัก วันช่วงนี้นะคะ ก็มีลูกค้า KETHY เนี่ยปรึกษาเข้ามาเหมือนกัน ฝ้าก็เป็นสิวก็มีหน้าก็หมองคล้ำด้วย ฝุ่นเยอะแบบนี้มันส่งผลอะไรบ้าง ส่งผลแน่นอนค่ะ และส่งผลมากด้วยนะคะ นอกเหนือจากสุขภาพที่เรารู้อยู่แล้วว่าพอฝุ่นพวกนี้มันเข้าไปที่ปอดก็ส่งผลที่ปอดเราด้วย แต่เรื่องของผิวหนังก็เช่นกัน เพราะว่ามีความเล็กของฝุ่นนี่เอง แล้วมันเป็นมลพิษค่ะ พอเข้าไปแล้วก็จะทำให้ผิวของเราเกิดความระคายเคือง ความคัน เกิดความสกปรกด้วย แต่นอกเหนือจากนั้นนะคะ มันมีพิษเนี่ย มันก็จะมีสารอนุมูลอิสระที่จะทำให้ผิวของเราเนี่ยสะสมความคล้ำ เกิดเม็ดสีเมลานิน เกิดเป็นฝ้ากระจุดด่างดำ ริ้วรอยก่อนวัยได้ด้วย ทีนี้วันนี้เราก็เลยเอาวิธีการนะคะ จะรับมือยังไงให้ผิวเรายังสวยใสแล้วก็ฝ้าจางค่ะ ข้อแรกเลยนะคะ พยายามดื่มน้ำให้ได้มากๆ เพราะน้ำดื่มเนี่ยจะช่วยดีท็อกของเสียออกจากร่างกายของเรา ดื่มให้ได้วันละ สองถึงสาม ลิตรค่ะ ช่วยได้นะคะ ข้อที่สองค่ะ หลีกเลี่ยงจากการที่เราเอามือสัมผัสผิวหน้า บางทีมันก็เผลอเนอะ อย่างเกดเองเช่นนี้บางทีแบบว่าพอเจอฝุ่นมันคัน เราก็เกาบ้าง สิวขึ้น สิวปูดแต่ถ้าใครระวังตัวได้พยายามอย่าเอามือไปสัมผัสผิวหน้าบ่อยๆ เพราะมือเราก็สกปรกเช่นกัน เวลาออกไปเจอฝุ่นข้างนอก มือที่สัมผัสหรือว่ามือที่เราเดินเดินทั่วไปเนี่ยฝุ่นมันก็เกาะนะคะ พอเราเอามาโดนผิวหน้าเราก็จะเกิดเรื่องของสิว สิวอุดตัน สิวอักเสบได้ สามค่ะ ล้างหน้าให้สะอาด นอกเหนือจากล้างหน้าก็คือการทำความสะอาดผิวกายด้วยเพราะฝุ่นมันไปทั่วเลย ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าหน้าผมอ่าผมเราก็โดนด้วย กลับถึงบ้านควรจะรีบอาบน้ำสระผมนะคะ ล้างหน้าให้สะอาด ทำความสะอาดผิวให้สะอาดด้วย ไม่เช่นนั้นมันก็อาจจะเกิดผื่นคัน แล้วก็ลามไปกลายเป็นผิวที่แพ้ง่าย เกิดสิวเกิดฝ้าได้นะคะ ข้อที่สี่ค่ะ พยายามหาบำรุง เพราะว่า ฝุ่นฝุ่นพวกนี้จะทำให้ผิวของเราแห้ง แล้วก็ทำให้ขาดสมดุลขาดความชุ่มชื้น หาบำรุงที่ช่วยให้ผิวเราแข็งแรง เติมน้ำให้ผิว พวกเซรามาย หรือกลุ่มวิตามิน บี สาม บี ห้า อะลาโทอินก็ช่วยได้นะคะ ช่วยปลอบประโลมเซลล์ผิวในช่วงที่ผิวไม่แข็งแรงแบบนี้ ข้อที่ห้าค่ะ กันแดดยังจำเป็นมากๆ ถึงเราจะมองเห็นว่าฝุ่นนั้นหนา แดดไม่มี แต่ ยู วี มีนะคะ เพราะเรายังรู้สึกว่าแสบร้อนแสบแดงเนอะเวลาโดนแดด ยู วี มีค่ะ ดังนั้นถ้าเราไม่ทาครีมกันแดดหรือทาน้อยมากๆ เพราะว่าเห็นฝุ่นมาแล้วก็กลัวว่ามันจะเหนอะหนะผิวเลยไม่ทาซะ มันจะเป็นสาเหตุทำให้เราไม่มีเกราะคุ้มกันผิวจาก ยู วี เอ ยู วี บี แล้วก็แสงสีฟ้าจากพวกอุปกรณ์มือถือโน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์ที่เราใช้ จะทำให้ฝ้ามันขึ้น ช่วงนี้ล่ะเป็นช่วงสำคัญมากๆ ใครโดนฝุ่น มีฝ้าเป็นทุนเดิม ผิวก็แห้งด้วย ฝ้าจะขึ้นชัดมากๆ ต้องระวังนะคะ ด้วยความปรารถนาดีจาก KETHY ค่ะสำหรับใครที่กำลังดูแลฝ้าอยู่ เป็นฝ้าหนาฝ้าลึกฝ้าฮอร์โมน อยากแนะนำด้วยใจเลย สาม ชิ้น สาม ขั้นตอนจาก KETHY ปลอดภัยไร้สารไม่กัดลอก ไม่ทำให้ผิวบาง หยุดใช้หน้าไม่ดำ กับตัวแรกเลยนะคะที่แนะนำเลย เซรั่มลดฝ้าหน้ากระชับระดับยีนจาก KETHY ตัวนี้ช่วยลดเม็ดสีเมลานินถึงระดับยีน ก็จะได้ในเรื่องของฝ้ากระจุดด่างดำ ลดในเรื่องของเม็ดสีเมลานินลงไปเนี่ยหน้าเราก็กระจ่างใสขึ้นด้วย และยังช่วยทำให้ผิวเราแข็งแรง เนื่องจากจะมีอะลาโทอิน ช่วยฟื้นฟูเซลล์ผิวใหม่ มีวิตามิน บี สาม บี ห้า เป็นเกราะคุ้มกันอย่างดีเลยนะคะ ให้ผิวของเราเพราะเป็นเซรามาย ให้ผิวเราแข็งแรง แล้วก็ทำให้ผิวเราชุ่มชื้น ลดอาการแสบแดงเวลาออกแดดด้วย นอกเหนือจากนั้นยังมีไฮยาลูรอน และริงเคิลฟิลที่ช่วยเติมน้ำให้ผิว แล้วก็ทำให้ผิวเรามีคอลลาเจน เพิ่มความยืดหยุ่นด้วย ตัวนี้มี saccharide isomerase ทำให้ผิวของเรากักเก็บน้ำได้ถึง เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง หมดปัญหาหน้าแห้งกร้านทาครีมทาแป้งไม่ติดหน้า กับเซรั่ม KETHY ขวดนี้วิธีใช้ใช้เช้าเย็นวันละสองเวลาค่ะ เช้าทาบางๆตามด้วยกันแดด ตอนเย็นหลังล้างหน้าเสร็จให้ทาเซรั่มรอบแรกทั่วใบหน้า รอบสองทาสามจุดที่มีฝ้ามีกระ ถัดมากันแดดมีความจำเป็นมากๆเลยนะคะ ก็ทาเลยตัวนี้ บี บี กันแดด KETHY เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ สามบวก ช่วยกันได้ทั้ง ยู วี เอ ยู วี บี แสงสีฟ้าแบบไม่มันไม่เหนียวไม่วอกไม่เยิ้มใครที่ทากันแดดแล้วแบบเบื่อเลย หน้ามันหน้าเหนียวเหลือเกิน ลองเปลี่ยนใจมาใช้ตัวนี้ดูค่ะ แล้วคุณจะติดใจ ให้ความออร่ากระจ่างใสด้วย หน้าเนียนหน้าใสออร่ารวมไปถึงให้ความชุ่มชื้นกับผิว เพราะเป็น โฟร์ in วัน เลยนะคะ เป็นทั้งบำรุง กันแดด ห้าสิบ เท่า makeup base หน้าใส และรองพื้นเกรดพรีเมียม ในขนาดใหญ่บึ้ม หนึ่งร้อย กรัม ใช้ได้ทั้งหน้าและตัวเป็นเดือนค่ะ สุดท้ายนะคะ ช่วงนี้ก็ต้องล้างหน้า เราก็แนะนำเลยกับสบู่สมุนไพร handmade ว่านนางคำจาก KETHY ที่ไม่มีสารซัลเฟต ไม่มีสารเพิ่มฟอง คือไม่มี เอส แอล เอส จะทำให้ไม่มีความระคายเคือง ผิวหน้าไม่แห้งตึง หลังล้างหน้าเสร็จหน้านุ่มๆชุ่มชื้น และยังช่วยลดสิวลดฝ้า ใครที่เจอปัญหาอยู่ตอนนี้มีสิวฮอร์โมน สิวอักเสบขึ้น สิวอุดตัน สบู่ตัวนี้ช่วยได้ค่ะแนะนำนะคะเป็นเซตดูแลฝ้าแบบนี้ ช่วงนี้มีโปรปีใหม่ด้วยค่ะ ก็คือซื้อเซตดูแลฝ้าที่มีเซรั่มนะคะ หนึ่ง บี บี กันแดด หนึ่ง และสบู่อีก สอง ก้อนในราคาพิเศษ หนึ่งพั พันสามร้อยสี่สิบ บาท จัดส่งฟรีทั่วไทย เราก็จะจัดแถมกระเป๋าหนังลายดิสนีย์แท้ มี สาม ลายให้เลือกนะคะ จะถือก็ได้ จะสะพายก็ได้ สวยทั้งนั้น แล้วก็มีลูกค้าแบบชอบสั่งจองเข้ามาเลย เราบอกว่าของมีจำนวนจำกัดต้องรีบกันหน่อยนะคะ ลายแรกอยาก present เลยมิกกี้ค่ะ น้องมิกกี้น่ารักแบบนี้เลยนะคะ นี่เลยหน้าหลัง ค่ะถัดมาใครที่ชอบน้องมินนี่ก็มีมาเช่นกันค่ะ น้องมินนี่เมาส์น่ารักเช่นกัน ลายที่สามนะคะก็จะเป็นหมีภูค่ะแบบนี้ค่ะ ก็น่ารักปุกปิ๊กเลยเหมือนกันนะคะสามลายแบบนี้ชอบลายไหนทักเข้ามาเลือกเข้ามาสั่งจองได้เลยนะคะ ที่ไลน์ ไอ ดี ข้างล่างนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ